พี่น้อง FC นะครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเนาะ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ตกเบิดขึ้นนะครับพี่น้อง FC ฝนบันของแอดนะครับ เขตใดอำเภอใดภาคใดจังหวัดใดนะครับพี่น้อง FC ที่ยังพันตกนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะ ครับอันนี้เหลือเกินแล้วนะครับน้ำอันนี้บ่อปลาของแอดที่จริงนะถ้าเอาเขาเต็มนะครับ มันนั่น ย่านปลาออกบ่นะครับพี่น้อง FC ครับก็เลยทยอยคอยเอาเขานะครับ มื้อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC ผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ ของแอดนะครับ แอดให้พี่น้องเฮานะครับ เป็นโค้งสุดท้ายรอบเดียวจบนะครับพี่น้อง FC ครับกับฟันให้พี่น้องเฮานะครับ3คู่นะครับ ก็คือ8338นะครับแล้วก็8778นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ1881พ่อพี่น้อง FC ครับเพราะว่า ฝนตกค่ำผลงานเก่านะครับพี่น้อง ครับกระดาษของแอดเปียกเบิดนะครับเพราะว่า มันเปื่อยเลยนะครับ ครับพี่น้องเขาเห็นอยู่ในคลิปนะครับก็จะรู้ดีนะครับพี่น้อง FC กับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของแอด ครับมื้อนี้นะครับพี่น้อง FC แอดจะ ลงเลขวินนะครับให้พี่น้องเข้าชมไปนำกันนะครับ พี่น้องเข้าเพื่อบางที่นะครับ แอดจับคู่ให้พี่น้องเข้าบ่ถือโตนะครับเนาะแต่ว่าภายในชุดวินนะครับ แอดสามารถ บอกได้เลยว่าต้องเห็นนะครับต้องเห็นนะครับ ระวัง จับคู่2ตัวหรือว่า3ตัวเนาะครับเนาะ ครับรัฐบาลไทยงวดนี้สัญจรหรือว่า บ่สัญจรนะครับบ่ได้สนนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าเลขของเฮานะครับ เป็นเลขสูตรนะครับพี่น้อง FC บ่แม่นเลขสายมู พี่น้อง FC มาชมแนวทางไปนำกันนะครับ งวดประจำวันที่1นะครับ มิถุนายนนะครับ68นะครับ ครับ2568 ครับเลขวิ่งของแอดนะครับมีอยู่นะครับ4ตัวนะครับ แอดจะคัดเอาแต่ตัวใดที่มันเด่นแห้งๆนะครับเนาะ ครับจริงๆแล้วนะครับตัวอื่นก็มีสิทธิ์มาประกอบได้นะครับพี่น้อง FC ครับ ครับอ.นาดีนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเข้าสนใจ เขากลุ่มแนวทางนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ0935705677นะครับ ครับทางช่อง พี่น้องเขามานะครับกดติดตามก็คืออาจารย์ ช่องของอาจารย์เนาะครับเนาะก็คือเซียนนาดีพารวยนะครับพี่น้องซี่ครับ พิมพ์หานะครับ เซียนนาดีพารวยนะครับ ครับชุดเลขวินนะครับ ครับจะคัดเอาตัวเด่นๆนะพี่น้องนะครับ4ตัวนะครับ มี1นะครับ มี4นะครับ มี3นะครับพี่น้อง มี7มี9นะครับ1 4 3 7 9นะครับ เอาเป็นเลขหาตัวนะครับพี่น้องซี่บ่แม่น4นะครับ1 4 3 7 9นะครับ เด่นสุดนะครับ เด่นสุด ครับเด่นสุดก็คือเก้านะครับพี่น้องซี่ มี9นะครับ มี1นะครับ มี3เด่นสุดนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้อง FC จับคู่ก็คือ19นะครับ19นะครับตัวเด่นเด่นที่สุดนะครับแอดจะเน้นให้พี่น้องเฮานะครับ19นะครับ79 49 39กับตัวเลขตัวเด่นนะครับ4คู่นะครับพี่น้อง FC เด่น4คู่นะครับ ครับแอดจะจับให้พี่น้องเฮานะครับหลัก10นะครับเอาจับมาประกบกันก็คือ มี37นะครับพี่น้อง47นะครับ37กับ47เอาเน้นให้พี่น้องเฮานะครับเนาะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับเนาะ ครับ19กับ79นะครับพี่น้องซี่ ตัวเน้นตัวหลักของแอดนะครับ ครับ49ก็เจ๊งนะพี่น้องนะครับ49มีแต่ ขัดเหลือจากเลข100คู่แล้วนะครับมาเหลือให้อยู่แค่นี้นะครับพี่น้อง FC ครับนี่คือเลขวินนะครับ ครับเด่นสุดนะครับ9นะครับวิ่ง9นะครับตัวเดียวนะครับ ครับเลขวิ่งของแอดนะครับเด่นสุดก็คือ9ตัวเดียวนะครับ9กับ7นะครับมี9มี7นะครับพี่น้องก็พิจารณาเอาเพราะว่าแอดเน้นให้พี่น้องเฮาก็คือ19กับ79นะครับเพื่อบางที่7กับ1นะครับมันสลับหัวกันนะครับพี่น้องซี่ตามสูตรของแอดมักจะมาแบบนี้นะครับ เอาสำหรับรัฐบาลไทยของแอดนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่เอาให้โชคให้มันให้เฮงให้ปังกันสุขสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ